สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL ครับผม เหมือนเดิมเหมือนเคย 23 กิโล ใช้เวลาเดินทาง 30 นาที 207 บาทครับผม รับอาจารย์หมอ 5:30 ครับผม มาส่งที่โรงพยาบาลรามา เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม <coughs> นี่เราจะให้ดูบรรยากาศวันนี้ครับผม เนี่ย ว้าวนะ บรรยากาศ มีเมฆมีหมอก <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย อากาศเย็นครับวันนี้ เย็นมากๆ 27 องศาครับ เย็นมากๆเลยครับผม ให้ดูบรรยากาศ เห็นตึก ใบหยกไหมครับผม ตอนนี้อยู่ถนนศรีอยุธยา โน่นทางด่วน เลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลรามาครับ เลี้ยวขวาไปอู่ลูกพง ตรงไปศรีอยุธยาจตุรทิศ โผล่พระราม 9 รามคำแหง ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็เข้าแยกหน้าเลี้ยวซ้ายก็อนุสาวรีย์ แยกหน้านู้นเลี้ยวซ้ายก็สามเหลี่ยมดินแดง สามเหลี่ยมดินแดงเลี้ยวขวา ไปใต้ด่วนดินแดงเลี้ยวซ้ายถนนวิภาวดี ตรงยาวไปเลย เลาะไปเรื่อย อากาศเย็นครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ใครรับชมอยู่จังหวัดไหนอากาศที่ท่านอยู่เป็นอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม คอมเมนต์พูดจากันได้ นะครับ ตื่นดึก หน่อย เข้าดึกเมื่อคืนเข้าเที่ยงคืนครับผม ตื่นตี 4 ตี 5ออกมารับคุณหมอ แล้วก็เย็นนี้ครับผม วันนี้ไปกลับ ไปรับไปกลับก็ สะดวก สบายมาก เราก็ได้เงิน <laughs> จะปีใหม่แล้วจะสิ้นปีแล้วครับผม แป๊บๆเองครับผม แป๊บๆเอง ปีหนึ่ง สิ้นปีแล้วนะครับ ดูคิวงานในตารางงานของแท็กซี่สายลุยได้นะครับผม เหลือ วันพีคๆครับ20กว่าขึ้นไปครับผมเป็นวันพีคๆครับผมวันเดินทาง พี่น้องชาวแรงงานที่หยุดงานนะครับผมก็จะประมาณวันที่28 29นี่27นี่ ที่จะออกเดินทางไปต่างจังหวัดกันนะครับผม โอ้นี่ครับสวยงามมากครับแสงแดดขึ้น สีแดงๆโน้นครับผม พี่น้องชาวแรงงานครับที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับผม อย่าลืมนะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดนะครับผม หรือว่าพิมพ์เข้าไปดูก็ได้ครับผม คิวงานครับผมแฮชแท็กแท็กซี่สายลุย บริการทั่วไทยครับผม พิมพ์เข้าไปเลยครับหน้า Facebook ครับผมแฮชแท็กแท็กซี่สายลุยครับ จะเด้งปังขึ้นมาเลยครับผม ไปดูรีวิวไปดูอะไรได้ครับผม ประกอบการตัดสินใจเดินทางของท่านครับผม ว่าจะเลือกเดินทางแบบไหนครับผม นี่ บรรยากาศ ส่งบรรยากาศให้ดูครับผม เช้านี้ ส่งบรรยากาศให้ดูกัน เดี๋ยวต้องทำการจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม จะเลาะหาเหมือนเดิมครับ หาลูกค้าครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ